สวัสดีครับพบกับปฏิบัติการฟิสิกส์กลศาสตร์นะครับในวันนี้นำเสนอในส่วนของบทที่สี่นะครับบทที่สี่ก็คือการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์นะครับการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์นะครับโดยมีวัตถุประสงค์นะครับก็คือเพื่อหาระยะทางแนวดิ่งที่วัตถุตกซึ่งสัมพันธ์กับระยะทางที่ลูกบอลเดินทางในแนวระดับนะครับเมื่อลูกบอลถูกยิงออกไปในแนวระดับจากขอบโต๊ะนั่นเองขอบเขตของการทดลองของเรานะครับในส่วนของโปรเจคไทล์นะครับก็คือ ระยะทางในแนวนอนนะครับระหว่างปากกระบอกของแท่นยิงนะครับและตำแหน่งของวัตถุ ถูกกำหนดโดยนะครับ x เท่ากับ v ศูนย์ t นะครับ นั้นเมื่อ v ศูนย์ ก็คือความเร็วต้นของวัตถุออกจากปากกระบอกนั่นเองนะครับและ t ก็คือเวลาขณะลอยอยู่กลางอากาศนั่นเองนะครับทีนี้นะครับนักศึกษาก็มาทำความรู้จักอุปกรณ์การทดลองนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอุปกรณ์การทดลองก็คือประกอบด้วยหนึ่งครับแท่นยิงนะครับ โปรเจคไทล์ สอง Smart Timer ครับ สาม photogauge จำนวนสองชุดครับ สี่ บอร์ดนะครับที่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับห้าเทปวัดสายวัดหรือไม้เมตรไม้เมตรหกกระดาษคาร์บอนครับเจ็ดกระดาษขาวนะครับและแปดกระดาษกราฟนะครับกระดาษกราฟนี้เดี๋ยวเรามีเราจะจะแจกให้นะครับ เมื่อนักศึกษามาทำการทดลองเพื่อ ไปเขียนข้อมูลของกราฟนั่นเองนะครับเมื่อนักศึกษาพร้อมแล้วนะครับรู้จักอุปกรณ์กันเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาทำความตั้งเครื่องมือพร้อมการใช้งานของอุปกรณ์ได้เลยนะครับทีนี้นะครับมาดูการทดลองนะครับตอนที่หนึ่งนะครับให้นักศึกษาจัดวางอุปกรณ์ดังรูปนะครับโดยวางชุดยิงโปรเจคไทล์ยึดกับตัว clamp บนโต๊ะนะครับแล้วก็จากนั้นวาง photogauge นะครับเกจหนึ่งกับเกจสองในแนวระดับของชุดยิงนะครับ โดย photogauge หนึ่งกับ photogauge photogauge สองนะครับห่างกันสิบเซนนะครับตามรูปนะครับจากนั้นนะครับชุดยิงโปรเจคไทล์นะครับมาดูใช้งานอย่างไรนะครับตัวข้างบนนี้ที่มีเชือกนะครับก็คือตัวยิงนะครับปล่อยมวลนั่นเองนะครับตัวปล่อยวัตถุเพื่อทำหน้าที่ในการยิง นะครับดึงเชือกขึ้นไปนะครับ เราก็จะดึงเชือกปุ๊บ วัตถุก็จะถูกยิงออกไปนะครับ แล้วมีมุมนะครับจะมีมุมองศาบอกระดับอยู่นะครับโดยมีเชือกห้อยอยู่นะครับ อ่านะครับศูนย์องศาถึงเก้าสิบองศานะครับ แล้วก็ในการทำมุมมุมนะครับเราจะปลดล็อกสกรูตัวนี้นะครับ มันก็จะทำมุมเอียงนะครับถ้าจะเก้าสิบองศา ก็แนวดิ่งนะครับถ้าในแนวระดับก็อยู่ที่ศูนย์องศานะครับอย่างตัวอย่างเมื่อเราทำการ ปล่อยเราต้องการสิบองศานะครับเราก็ให้เชือกตัวนี้ห้อยที่ห้อยอยู่นะครับตรงที่สิบองศานะครับไปเรื่อยๆต้องการจนกว่ามุมที่เราต้องการที่กำหนดกำหนดให้นะครับแล้วก็ตัวยิงนะครับ ที่เราจะยิงเนี่ยเราต้องใส่มวลนี่คือปากกระบอกปืนอยู่ตรงนี้นะครับโดยใส่มวลลูกกลมมวลลูกกลมนะครับสีเหลืองตัวนี้มาใส่ที่ปากกระบอกนะครับทีนี้มันสามารถยิงได้กี่ระดับครับ short range ครับก็คือระดับหนึ่ง medium แล้วก็ long ครับระดับ ไกลสุดนะครับก็ขึ้นอยู่กับโจทย์ที่กำหนดให้มานะครับถ้าสมมุติว่าเราจะยิงนะครับแล้วก็ เอาไม้หรือปากกาเคมีนะครับมาแหย่ใส่ตรงนี้อย่าใส่นิ้วตัวเองนะครับจะเกิดอันตราย นะครับ ใส่ที่ลูกบอลแล้วก็กดนะครับถ้าต้องการที่ช็อต ก็ ให้มีเสียงคลิก มันก็จะมีอ่าหนึ่งคลิกครับอ่า เมื่อเราจะยิงนะครับ เราก็ดึงนะครับตัวอย่าง นี้นะครับเมื่อนักศึกษาพร้อมแล้วนะครับเราก็เข้าสู่วิธีการทดลองเลยนะครับวิธีการทดลองนะครับให้นักศึกษาเตรียมคู่มือปฏิบัติการนะครับรายงานผลด้วยนะครับเพื่อ จะได้ตรวจดูความถูกต้องนะครับของการบันทึกผลนะครับทีนี้แบบบันทึกผลในตารางที่ ในตอนที่หนึ่งนะครับในตอนที่หนึ่งก็คือเป็นการทดลองเกี่ยวกับวัดความเร็วต้นนะครับ โดยใช้มุมยิงศูนย์องศานะครับระยะห่างของ photo gauge เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ผมบอกแล้วนะครับก็คือสิบเซนนะครับเปลี่ยนเป็น เซนติเมตรเป็นเมตรนะครับทีนี้มาดูตารางที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับก็คือจะทำการบันทึกเวลานะครับโดยทำการทดลองไปสามครั้งนะครับแล้วก็หาเวลาเฉลี่ยนะครับแล้วก็หาความเร็วต้นนะครับทีนี้ถ้าพร้อมแล้วนะครับมาดูวิธีการติดตั้งแล้วก็ทดลองไปพร้อมๆกันเลยทีนี้นักศึกษานะครับมาดูการทดลองตอนที่หนึ่งนะครับการทดลองตอนที่หนึ่งก็คือเป็นการทดลองหาความเร็วต้นของลูกบอลก็คือให้นักศึกษานะครับบรรจุลูกบอลในกระบอกแท่นยิงที่ short range นะครับก็คือระดับที่หนึ่งเองนะครับรูปนะครับ ที่ทำมุมเท่าไหร่ครับทำมุมศูนย์องศาในแนวระดับนะครับทีนี้ผมจะใส่ลูกบอลนะครับ ที่ทำมุมศูนย์องศานะครับแล้วก็ short range นะครับก็คือคลิกแรก อ่าเรียบร้อยครับ แล้วก็ photo gauge สองอันนะครับก็ห่างกันสิบเซนนะครับอันนั้นลูกบอลก็จะผ่าน photo gauge หนึ่งกับ gauge สองนะครับเพราะนั้นสาย photo gauge ก็จะมีอยู่สองอันนะครับนักศึกษาก็ต้องมาดูที่ Smart Timer นะครับเพราะนั้น gauge หนึ่งนะครับ gauge หนึ่งนักศึกษาก็ต้องเสียบช่องที่หนึ่งนะครับ gauge สองก็ต้องเสียบช่องที่สองนะครับทีนี้มาดูการตั้งค่าของ Smart Timer นะครับ Smart Timer นะครับเมื่อเราเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นตามรูปปรากฏนะครับแล้วจากโจทย์ก็บอกว่าให้นักศึกษากดไปที่หมายเลขหนึ่งนั่นก็คือ time นะครับ อ่าปุ่มก็จะแสดงคำว่า time แล้วก็กดที่หมายเลขสองก็คือเราใช้ to gauge นะครับแล้วก็กดไปที่ to gauge นะครับ one gauge ไม่ใช่นะครับกดไปเรื่อยๆจะเจอ two gauge นะครับเมื่อพร้อมเราก็กด start นะครับ ถ้าขึ้นดอกจันแสดงว่าสถานะพร้อมทำงานนะครับ ในส่วนของตอนที่สองนะครับ ตอนที่สองก็คือเป็นการวัดเส้นทางโปรเจคไตล์นะครับ ทีนี้วัดความสูงนะครับ จากปากกระบอกถึงพื้นนะครับ จากนั้นเราทำการทดลองนะครับ เราจะทำการทดลองทั้งหมด เก้า ครั้งนะครับ โดยเราบันทึกระยะในแนวราบกับแนวราบก็คือเราจะแทนด้วย x แล้วก็ในแนวดิ่งก็คือแทนด้วย y นะครับ ทีนี้ การจัดเตรียมอุปกรณ์ของเรานะครับ เตรียมเครื่องมือก็คือจะไม่มี photogrid กับเครื่องจับเวลานะครับแต่จะเป็นเป็นกระดานกับเครื่องยิงนะครับ แล้วก็แนวแกน x เราก็จะบันทึกแนวแกน x นะครับ โดยที่เมื่อเราปล่อยลูกมวลไปกระทบที่กระดานนะครับ ไปกระทบที่กระดาน ไปกระทบที่กระดานตัวนี้ที่เราใช้กระดาษขาวรองไว้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ ทำการยิงที่ระยะที่หนึ่งนะครับ ก็คือ shot range นะครับ มวลจะถูกยิงที่ปากกระบอกปืน แล้วก็ไปกระทบที่กระดานนะครับ ตรงนี้เท่ากับศูนย์นะครับเท่ากับศูนย์ก็คือในแนวแกน y ครับตัวนี้ ส่วนแนวแกน x ก็คือระยะที่เราจะเริ่มถอยไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้ผมวางที่ระยะที่ สิบ เซนนะครับ ปากกระบอกถึงจุดเริ่มต้นนะครับ พร้อมแล้วทำการทดลองเลยนะครับ เพราะนั้นนักศึกษาเพิ่มไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ก็คือ เริ่มต้นที่ สิบ แล้วก็บวกครั้งที่สองก็ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ถึง เก้าสิบ เซนนะครับ ส่วนที่เราจะบันทึกคือ ระยะแกน y นะครับ ว่าระยะแกน y เนี่ยจะได้ระยะที่เท่าไหร่นะครับ พร้อมแล้ว เริ่มเลยนะครับ เมื่อทำการทดลองเสร็จแล้วนะครับนักศึกษาได้บันทึกของแกน x แกน y เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปดูที่ตารางที่ สี่จุดสาม นะครับนักศึกษาต้องเขียนอะไรครับ เขียนค่าความชันของกราฟนะครับ แล้วก็ความเร็วต้นที่ได้จากความชันนะครับ ความเร็วต้นที่ได้จากเครื่องจับเวลานะครับ แล้วก็หาเปอร์เซ็นต์ความแตกต่างนะครับ แล้วก็จากนั้นนักศึกษามาวิเคราะห์ผลการทดลองในเรื่องของกราฟนะครับ โดยที่ระยะแนวดิ่งอยู่ในแกน y แล้วก็ ระยะในแนวราบคืออยู่ในแกน x นั่นเองนะครับแล้วก็ไปคำนวณหาความชันกราฟ แล้วก็ความเร็วที่ได้จากความชันของกราฟนะครับ แล้วก็หาเปอร์เซ็นต์ความ แตกต่างนะครับ สุดท้ายนักศึกษาก็ สรุปผลการทดลองนะครับ มาสรุปผลการทดลองเสร็จแล้วก็เอารายงานนะครับ ส่งมาให้อาจารย์ผู้สอนนะครับ และหรือหากนักศึกษามีข้อสงสัยนะครับ ในส่วนของปฏิบัติการทดลองการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์นะครับ สามารถ สอบถามได้ตามที่อยู่นะครับ ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนี้นะครับ ก็สำหรับในเรื่อง การเคลื่อนที่ของโปรเจคไทล์นะครับ ในบทปฏิบัติการกลศาสตร์ในวันนี้นะครับ ก็ได้สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ